วันนี้มาพบกับข้อควรปฏิบัติในการเช่ารถกับเรานะคะ ข้อควรปฏิบัติในการเช่ารถกับเรา 1. ห้ามนำรถออกนอกประเทศค่ะ การนำรถเช่าออกนอกประเทศจะถือเป็นการละเมิดข้อกำหนดในสัญญา นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อการต่อประกันภัยของรถที่เช่า ซึ่งจะทำให้ผู้เช่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงค่าปรับหรือค่าเสียหายอื่น ๆ ที่อาจเกิดจากการละเมิดสัญญาหรือเงื่อนไขนี้ค่ะ 2. ห้ามสูบบุหรี่ หรือห้ามนำสิ่งผิดกฎหมายขึ้นรถค่ะ การสูบบุหรี่ในรถอาจทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และทำให้มีค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดหรือซ่อมแซมหลังจากการคืนรถ นอกจากนี้ห้ามนำสิ่งผิดกฎหมาย เช่น สารเสพติด หรือสิ่งของที่อาจเป็นอันตรายขึ้นรถค่ะ หากมีการพบเห็นจะมีการยกเลิกสัญญาเช่าทันทีค่ะ และมีการเรียกเก็บค่าปรับตามที่บริษัทกำหนดค่ะ 3. กรณีต้องการเช่ารถต่อจากสัญญาเดิมค่ะ การแจ้งล่วงหน้าเป็นการช่วยให้ทั้งผู้เช่าและบริษัทสามารถแผนได้อย่างราบรื่น หากไม่แจ้งล่วงหน้าอาจเกิดปัญหา หรือไม่สามารถดำเนินต่อสัญญาได้ทันเวลา 4. การนำสัตว์เลี้ยงหรืออาหารกลิ่นแรงขึ้นรถค่ะ การนำสัตว์เลี้ยงหรืออาหารที่มีกลิ่นแรงขึ้นรถเช่าอาจทำให้เกิดความเสียหาย เช่น การเกิดรอยขีดข่วนจากสัตว์หรือกลิ่นที่อาจติดอยู่ที่นั่งและพรมของรถนะคะ ซึ่งอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดรถเพิ่มเติม 5. การลืมกุญแจทิ้งไว้ในรถค่ะ หากท่านลืมกุญแจทิ้งไว้ในรถ และไม่สามารถเปิดประตูหรือสตาร์ทรถได้ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตามสถานการณ์และระยะเจ้าหน้าที่เดินทางนะคะ 6. กรณีที่กุญแจหายค่ะ หากกุญแจรถหายหรือได้รับความเสียหายระหว่างการใช้งาน ผู้เช่าจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการทำกุญแจใหม่โดยบริษัทจะคิดค่าทำกุญแจตามจริงที่เกิดขึ้นค่ะ การปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้ จะช่วยให้ท่านได้รับประสบการณ์ในการเช่ารถที่สะดวกและปลอดภัย ทั้งนี้หากผู้เช่าละเมิดข้อกำหนดใด ๆ อาจจะมีค่าปรับหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมตามสัญญานะคะ การปฏิบัติตามข้อกำหนด จะช่วยให้การใช้บริการเป็นไปอย่างราบรื่น และหลีกเลี่ยงความไม่สะดวกในภายหลังค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Exclusive Car Rental สวัสดีค่ะ